สวัสดีครับตลาดเครื่องมื้อนี้คือยัง คนแบบหลายแต่ว่าหั้นบ่ซื้อปลาทู เพิ่นไปซื้อแนวอื่นซื้อแนวไหว้ บุญบุญควายลำดินบ่ ครับช่วงนี้ ร้านผลไม้ก็คึกคักคึกคัก คึกคักแต่เช้าร้านผลไม้ นี่ร้านผลไม้คึกคักแต่เช้า ร้านข้างๆเพิ่นก็คึกคักอยู่บ่คึกคักแต่ ร้านปลาทูนี่ครับ ครับ ร้านปลาทูเงียบเหงา สิแม่นบ่แม่นของไหว้ตั่ว ปลาทูก็ได้ บ่แม่นของไหว้นี่ครับถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ยังเหลือบักหลาย น่าจะ ตอนสายๆน่าจะได้ขายอยู่ คิดว่าจั่งซั้นล่ะ อืม ขนาดเฮ็ดมาน้อยน้อยเดะนี่ ครับ ผลไม้เพิ่นขายดีขายดี ครับ ครับ บรรยากาศ คนคึกคักคนหลาย สิแม่นมันแนวไหว้ซั้นตั่วปลาทู ครับมื้อคือคิดว่าสิขายดีอยู่ครับมื้ออื่น ครับ นี่บรรยากาศตลาดเครื่องเราก็คนคึกคัก มาจับจ่ายกันเด้อพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับ